คลองบางสน อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร เป็นลำคลองสั้นๆ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยระบบนิเวศของชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็มที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชุมชนนี้มาช้านาน จากสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศในปัจจุบัน ซึ่งสร้างผลกระทบกับวิถีชีวิตของชุมชนชายฝั่งในพื้นที่อย่างมาก ต้องเผชิญกับคลื่นลม ภาวะน้ำทะเลหนุนสูง โดยเฉพาะในช่วงฤดูมรสุม ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปี จากความถี่และความรุนแรงของมรสุมทำให้พื้นที่บริเวณชายฝั่งถูกกัดเซาะจำนวนสัตว์น้ำลดลง รวมถึงการย้ายที่อยู่ของสัตว์น้ำเหตุจากน้ำทะเลอุ่นขึ้น
คลองบางส้นเนี่ยมีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับจาก ปากคลองไปถึงต้นน้ำถึงติดกับ ตลาดเทศบาลปะทิวนะครับ ต้นไม้ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ ก็หลังจากปศ32ซึ่งโดนพายุเกนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ซึ่งทำให้ป่าไม้ทั้งหมดเนี่ย ลมและก็เสียหายเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็โดนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมาอีกหลายครั้งนะครับในครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
จากปัญหาผลกระทบที่กำลังคุกคามวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของชุมชน เครือข่ายทำงานชุมชนปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ภาคีเครือข่าย ส่วนราชการ ท้องถิ่นและท้องที่ มูลนิธิรักไทย ตระหนักถึงปัญหาอย่างยิ่ง และนำไปสู่กระบวนการสร้างความรู้ความเข้าใจกับคนในชุมชน การพัฒนาฐานข้อมูลของชุมชนเอง พร้อมกับพัฒนาองค์ความรู้ใหม่เพื่อใช้ในการทำงานครั้งต่อไป
อ่าวบางสนในเรื่องของห่วงโซ่อาหารแล้วก็มีการทำกิจกรรม เพื่อที่จะ ต่อยอดในเรื่องของการดูแลอ่าวนะครับรวมไปถึงตลอดแนวลำคลองแล้วก็ของป่าชายเลนนะครับ ในส่วนของป่าชายเลนเนี้ย เราก็จะทำกิจกรรมในเรื่องของเส้นทางเดินเท้านะครับเพื่อที่จะให้เด็กนักศึกษานะครับ เข้ามา ดูแล เข้ามาดูแล แล้วก็เข้ามาศึกษานะครับ ในป่าชายเลนนะครับและระบบนิเวศป่าชายเลน ให้สะดวกขึ้นนะครับ ได้เราก็ทำในของทางไม้ไผ่นะครับ หลังจากนั้นมาเราก็ได้รับงบประมาณจากมูลนิธิรักไทยนะครับเข้ามาทำเป็นล็อกเวย์หรือจะเป็นแผ่นคอนกรีตนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ดูแล ให้กับ ป่าชายระบบนิเวศป่าชายเลนให้มันดีขึ้นนะครับ
การสนับสนุนผลักดันของหลายส่วน ก่อให้เกิดกิจกรรมสำคัญเพื่อแก้ปัญหาลดผลกระทบ เช่น การปลูกป่าชายเลนก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดจากการร่วมมือเพื่อป้องกันและยังก่อให้เกิดศักยภาพของชุมชน ต่อเติมจิตใต้สำนึกหวงแหนและรักถิ่นเกิดของตนเอง
ก็เราคิดว่าเราจะพัฒนาตรงนี้ ก็ได้นำนักศึกษา ของพระจอมเกล้าลาดกระบังมาร่วมปลูกป่ากับทางท้องถิ่นกับมูลนิธินะครับ เป็นประจำถ้านำดึงแต่ละคณะลงมาร่วมมือกันจริงจังตรงนี้ก็จะเป็นต้นแบบ แล้วก็อยากจะทำให้เห็นว่าถ้าเราพัฒนาอย่างจริงจังนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุมชนต้นแบบของหลายๆแห่งของประเทศนะครับว่าจะเป็นแหล่งอาหารแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งดูเชิงนิเวศเป็นอย่างดี นะสถาบันในเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมในทั้งมิติทั้งการศึกษาทั้งชุมชนนะครับและก็เล็งเห็นว่าถ้าเราจะให้เจริญจริงๆเนี่ยสถาบันน่าจะเป็นเอาจุดแข็งของตัวเองที่มี ความชำนาญในด้านวิชาการมีทางเทคโนโลยีเนี่ยร่วมกับชุมชนนะครับโดยวางแผนร่วมกันซึ่งปัจจุบันนี้ก็ความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับมากขึ้นเรื่อยๆผู้นำชุมชนเองก็ได้เข้ามาให้คำแนะนำเราเองก็เป็น มีส่วนร่วม
ชุมชนชายฝั่งหาได้เผชิญกับผลกระทบจากการกัดเซาะหรือปริมาณน้ำลดลงแต่อย่างเดียว แต่การแย่งชิงทรัพยากรระหว่างเรือประมงพาณิชย์ที่มีศักยภาพสูงในการทำประมง ยังเป็นภัยคุกคามที่สำคัญเช่นกัน การเข้าถึงทรัพยากรที่เท่าเทียมกัน การมีส่วนร่วมและรู้สึกหวงแหนก่อเกิดซึ่งจิตใต้สำนึกที่ดี กิจกรรมในชุมชนก็ก่อเกิดเพื่อส่งผ่านความรู้สึกให้สังคมภายนอกรับรู้ ขณะรอคอยความเป็นธรรมของการจัดการทรัพยากรให้เหมาะสมและยั่งยืน
4 โลลาตาเนี่ยครับ
ปลาอังเกินปลาเก้าตาเคี้ยวปลาค้างบ้านนี่แหละทราบปลาวันนี้ยังมีนะปลาเพิ่มนะปลาทุกชนิดยังไม่ต้องดองน้ำแข็งนะถ้าดองน้ำแข็งมา ตัดเซ็ตเลยตัดเซ็ตว่าไม่ครับประกวดถ้าดองน้ำแข็งอะ ได้อินทรีย์ ปลาสางเอาทันลำนั้นทัน
เอาปลาขึ้นมาเลยครับท่านครับที่เขาท่านครับ
ลำนั้นอย่างทันอย่างนั้นอย่างทันอย่างขึ้นมาได้ อย่างขึ้นมาได้ ลำนั้นอย่างขึ้นมาได้
ขึ้นมาได้เลยครับ
มาสองลำสองลำขึ้นมาได้ ต่อไประหว่างที่ 6
เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับตำบลบางส้นหรือตำบลใกล้เคียงเชียงจุกโพ สตรีนะครับ มารวมด้วยช่วยกันนะครับเราจะทำให้เป็นอ้าวพื้นเดียวกันให้ได้นะครับก็อำเภอปะทิวนะครับ
ปัญหาผลกระทบไม่ได้อยู่ในพื้นที่แคบๆ แต่มันเกิดขึ้นตลอดแนวชายฝั่งอ่าวไทย กระบวนการเรียนรู้ป้องกันบรรเทาหาทางออกจำเป็นต้องมีการกระจายอำนาจเพื่อให้ชุมชนท้องถิ่นสามารถกำหนดทิศทางการพัฒนารวมถึงความเข้าใจความเดือดร้อนของชุมชน
อ่าวบางสนนะครับก็มีหลายๆหน่วยงาน ครับที่ให้ความ ร่วมมือ ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันที่ว่า จะฟื้นฟูและอนุรักษ์ ทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งนับวันก็จะร่อยหรอลงนะครับจากการ มีปัญหาหลายอย่างนะครับที่ทำให้สัตว์น้ำโดยเฉพาะที่อ่าวบางสน นะครับ ลดน้อยลงก็ส่วนหนึ่งก็เกิดมาจาก การใช้เครื่องมือ นะครับผิดประเภท ก็มีการกันแนวเขตนะครับโดย ทิ้ง ธงเป็นสัญลักษณ์นะครับกันแนวเขต ไว้ให้ประมงชายฝั่งเรือเล็กได้ออกทำมาหากินนะครับแล้วก็มีการ เรียก ประมงเรือใหญ่ มาเจรจาแล้วก็วางแผนกำหนด ขอบเขตนะครับเพื่อที่จะทั้งสองฝ่ายทั้งเรือเล็กและเรือใหญ่ได้ทำมาหากินกันมูลนิธิรักไทยนะครับได้สนับสนุนงบประมาณ ในการศึกษา หรือว่าทางเดินเท้า ไว้ศึกษาระบบนิเวศวิทยาของคลองบางสน ส่วนหนึ่งนะครับมาให้ความ ร่วมมือในการฟื้นฟู สภาพป่า ชายเลนป่าคลองบางสนให้มีสภาพที่อุดมสมบูรณ์
นโยบายรัฐต้องเกิดประโยชน์จริง และไม่สร้างปัญหาจากการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลอีกต่อไป
0 10 นับตะ9 8 8 7 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาช่วยหมดเวลา ดีแล้วอยู่ ที่ว่าเป็นครับในต้นเราเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว วิ่งแล้วอย่าวิ่งเลยตีแล้วครับ เป๊ะ ว่ามันต้องรับต่อเลยนะ โตเบียแกไปรับนี่ไปรับ ภาษาเขาว่าเบรกเบรก เบรกเลยภาษาเขา ใช่ไหมครับเรือที่ครับ เบรก เราตัดสิ่งเหล่านี้นะครับวันนี้นะครับ